มีคนถามเข้ามาบ่อยค่ะว่าถ้าต้องการจะซื้อบ้านปล่อยเช่าเนี่ยควรเลือกทำเลยังไงดี จริงๆ แล้วทำเลเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่กำหนดเหมือนกันนะคะ ว่าคนจะเช่าหรือไม่ วันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะว่าจะเลือกทำเลบ้านเช่าหลังแรกเนี่ยควรโฟกัสอะไรบ้าง อย่างแรกเนี่ยต้องอยู่ใกล้แหล่งที่ทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศโรงพยาบาลหรือว่าแหล่งอุตสาหกรรมค่ะทำเลนี้นะคะทำให้มี demand จากคนทำงานที่ต้องการบ้านเช่าอยู่เสมอค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ถ้ามีทำเลที่ติดรถไฟฟ้า หรือว่าถนนหลักที่เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย เวลาปล่อยเช่าเนี่ยก็จะปล่อยได้เร็วค่ะ เพราะว่าผู้เช่าเนี่ยมองหาความสะดวกเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ลองเลือกพื้นที่ที่มีความต้องการเช่าสูงอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น ย่านมหาวิทยาลัยหรือใกล้กับสนามบิน แบบนี้จะทำให้หาผู้เช่าได้ง่ายกว่ามากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนบ้านเช่าเนี่ยอย่าลืมดูทำเลก่อนเสมอนะคะ ยิ่งทำเลดีคนเช่าก็ยิ่งไม่ขาด แถมยังช่วยให้มูลค่าบ้านปรับขึ้นในอนาคตอีกด้วยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าเลือกทำเลบ้านเช่าหลังแรกเนี่ยจะเลือกทำเลไหนกัน คอมเมนต์บอกแพทหน่อยนะคะ Home to Cash ให้เราเป็นทางออกของคุณ